ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก ลำเพลิน OFFICIAL สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้า หมอลำเลิกแล้วเรียบร้อย เจ้าภาพพ่อกำนันเพิ่นสั่งเลิกตั้งแต่ตี 5 ครับผม ปกติหมอลำจะเลิกประมาณ 6 โมงครึ่ง 6 โมง 20
แม่มันขี้ดื้อบ่แม่
ห่วย บ้านนี้หมาดุบ่
ย่างก่อนแม่เปี๊ยก
บ้าติ
กัดข่อย
เฮ็ดจั่งใดหามันกัด
ไก่มันกัดเจ้าตัวเนาะ
โอ้ เพิ่นเลี้ยงห่าน
ย่างก่อน
ตัวขาวๆ นั่นห่านหรือเป็ดนะ เป็ดแม่นบ่ วันนี้เราจะไปอะไรนะ บ้านหนองหญ้าลังกา โอ้ ชื่อบ้านไหม บ้านหนองหญ้าลังกา ตำบลสระบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ร้อยเอ็ด 3 มื้อนะครับผม ห่วย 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 มันคือฮ้องแท้ล่ะ
เห็นหมาแล้ว
ไป โอ้ย สภาพ คนละตัวหรือเปล่า
บ้านกำนัน
บ่
บ้านเจ้าของงานนี่แหละ
อ๋อ มันติดกับโรงเรียนเลยตัวนี้
แล้วเบิ่งสภาพที่ว่าเดี๋ยวข่อยซื้อแล้วก็นำไปถวายเจ้าบัก
ใส่ นั่นบ่ นั่นบ่ รถปิกอัพสีดำบ่
แม่น นี่มันก็ขึ้นรถกันเบิดเลยแต่
เมื่อคืนนี้เพิ่นสั่งเลิกตี 5 ส่ำตี 5 นั่นล่ะ ตี 4 50 กว่านาที เนื่องจาก
แต่ว่าถึงเพื่อเฮาเนี่ยมันหนักอยู่
ลมแรง เพิ่นย้านแบบว่า อิหยังล่ะ ย้านแบบพายุมาแบบหมอลำได้รับอันตราย ย้านคนได้รับอันตรายจั่งซี้ ลมมันแฮงนะครับ ก็เลยไม่ซอดแจ้งเลย ก็ถึงประมาณตี 5 จักไก่อยู่ไสดอก บ่เห็นไก่เลย
ป๊าด บ่ไก่ขนาด ย่างตัวบ่เมื่อยย้อน
อิหยัง เอา
เอา
เอาของไปเมี้ยนแหม
เดี๋ยวเขาล้มลงมาอีก
เอาข้าวมานำบ่ เอาข้าวมานำ
ข้าวเบิด
ได้จกข้าวไว้บ่
บ่
กล่องโฟมอยู่นั่น
คั่วลาบ เอาพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เด้อครับ
โอเคค่ะ
อาหารเช้านี้โอเค เอาละครับพี่น้อง จกผักบั่วไปขึ้นรถแล้วเรียบร้อย บัดนี้เราก็จะเดินกลับไปกินข้าวเช้ากันก่อนออกเดินทาง <coughs> รถอ้ายฮอดดี้ ทวีศักดิ์นะครับ เพิ่นฟ้าวออกมาเด้มื้อเช้านี้ ลมแฮง ลมแรง ลมแรง แต่ว่าตอนนี้ไคแน่ล่ะครับพี่น้อง ลม ลมวอยๆ
อิหยังบาดนี้ ของเหี่ยแล้ว อะ ได้หยังมากินลูก
ลาบ
ลาบ
ลาบ แล้วก็อิหยังบุ ปลาดุก ปลาดุก อิหยัง
ลาบปลาดุกบ่
บ่แม่น ลาบเนื้อ แต่ว่าอิหยังบุ ปลาดุก ปลาดุก อยู่ในห่อใบ
โอ้ย เอา
ห่อใบตอง
อาบน้ำมันเต็มไว้
ผมย่างจนสิออกจากโรงเรียนแล้วว่างั้น ลืมถ้วยลาบ ได้ย่างโง่กลับไปเอา
โอ้ย สมองเบลอให้ แม่ดูมัน เออ พี่ดูมัน ลาบอะไร โอ้ย อันนี้บ่เนี่ย
บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยัง ปลาดุก ปลาดุกอิหยังสักอย่าง ผมลืมแล้ว
ห่อหมกปลาดุก
หมกปลาดุก
ห่อหมกปลาดุกไหม
น่าจะใช่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ห่อหมกปลาดุก เป็นตากินข้าวกับพลาสติกปิวมาใส่บ่นี่ พลาสติกเป็นตาปิววื้อมาเด้อบ่นี่ นี่ มาเด้อกินข้าวสิ มา มา มา
ขยะก็สิปลิวมากองอยู่นี่เบิด
มาหานี่แหละมัน
เพราะว่ามันลม
เออ
แต่ว่ามันก็บ่ได้แบบว่าลมแฮงหยังปานใดเด้ล่ะ
มาอยู่เขามาบักหลายหนึ่ง โอ้ย บรรยากาศลมคักลมแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ลมแรงแรง เมื่อคืนลมแฮงหลายจนบ้านเจ้าภาพเพิ่นมาสั่ง
แต่ว่าก็อันตรายแบบ แม่น เพราะว่า
ฮะ อยู่ไสล่ะแม่โดม
คือบ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นเพิ่นอยู่
เราอาบน้ำไป
ตั้งแต่เฮาอาบน้ำมาบ่เห็นเพิ่นเลยเด้
บ่มันขึ้นรถแล้วบ่ แม่นอยู่บ่ สิไปอยู่ข้างหน้ารถบ่ บ่นอนขึ้นนอนบ่ แม่เอิ้นแม่โดมมากินข้าว ไปส่องมึงดู
มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูแม่โดมก่อน
เอาแล้วหลับบ่ต้องเอิ้นเด้อ ให้เรานอน เอาแล้วหลับแสดงว่าเราเมื่อย
เรียบร้อย หลับเรียบร้อยแล้ว บ่ปลุกลาวดอก ทรงลาวสิเมื่อย
เขาเราขึ้นรถนอนแสดงว่าเราเมื่อย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ก็จะรับประทานอาหารเช้าแล้วก็จะเดินทางไปต่อ 100 กว่ากิโลเมตร งานวันนี้ บ้านอิหยังเนาะ หนองหญ้า อิหยังลังกา ลังกานี่ล่ะ หนองหญ้าลังกาอยู่บ่แม่
จักจำบ่ได้
ผมก็ลืมแล้ว
อำเภอปทุมรัตต์
ตำบลสระบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด
100 โล
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ